สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผมจะมากินผักโชว์ครับ แค่กินผักจะมาโชว์เพื่ออะไรเลยครับเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่า Infinity อ่ะหน้าปกก็คงเห็นกันแล้วนะครับหนึ่งในการทดลองที่เด็กไทยทุกคนต้องเคยทำแน่นะครับก็คือผักกาดเปลี่ยนสี <laughs> พอจำได้ใช่ไหมครับสมัยเด็กที่เราเอาผักกาดเนี่ยไปจุ่มในน้ำที่ใส่สีผสมอาหารนะครับแล้วผักกาดของเราก็จะเปลี่ยนสีไปตามนั้นใช่ไหมล่ะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเกิดเอาผักอื่นที่ไม่ใช่ผักกาดขาวนี่แหละครับ ว้าวคือถ้าเกิดเราผักกาดขาวไปแช่เนี่ยเอารูปดูเลยก็ได้ครับปุ๊บนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือแบบทุกคนเคยเห็นแหละรู้แหละว่าเอาไปแช่สีอะไรก็ขึ้นเป็นสีนั้นใช่ไหมล่ะครับแต่วันนี้เรามาต่อยอดเป็นผักอื่นๆสีเขียวพวกนี้ดีกว่านะครับซึ่งซึ่งอันนี้มันสีขาวใช่ไหมพอมันดูดไปมันก็เห็นสีไงให้เป็นผักสีเขียวล่ะมันจะดูดขึ้นหรือเปล่าหรือดูดขึ้นไปแล้วสีมันจะเป็นยังไงสีเขียวอะไรเงี้ยอ๋อน่าสนใจมากนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่เป็นการต่อยอดของเก่าครับมาลองทำดูกับแบบอื่นๆบ้างไงล่ะครับ มาอันดับแรกเรามาดูกันครับว่าผมเตรียมผักอะไรมาบ้างนะครับอ่ะนี่ครับผักหนึ่งถาดเต็มๆครับอันดับแรกครับไอ้ที่เขาใช้กันปกติทั่วไปผักกาดขาวครับผมเอามาด้วยครับได้ลองเปรียบเทียบความแตกต่างอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะผักกาดขาวนะครับแล้วก็ผักโปรดของผมครับผักบุ้งครับอ่าซึ่งตรงนี้นี่มันมีรากมาด้วยเนี่ยรากมันอาจจะดูดน้ำขึ้นไปแล้วอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ครับซึ่งไปรวมผสมกับสีเขียวไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับน่าสนใจมากครับต่อไปครับแทบทุกการทำอาหารไทยครับผักชีต้นหอมครับอ่าอันนี้คือซื้อทิ้งไว้วันสองวันแล้วดูเหี่ยวๆเนี่ยอ่ะน่าจะใช้ได้อยู่แหละไม่เป็นไรมีรากเหมือนกันนะครับทั้งหมดเลยนี่ว้าวแล้วก็อันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งครับอันนี้จะคล้ายๆผักกาดขาวนิดนึงครับเป็นช่อๆแล้วก็ไม่มีรากข้างล่างนี้เหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลที่เหมือนกันนะผมคิดว่านะครับและสุดท้ายก็เป็นเห็ดชิเมจิขาวครับเราลองฉีกกดนิดนึงจากพวกผักเขียวๆใบๆเป็นพวกเห็ดอะไรพวกเนี้ยดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับซึ่งเห็ดอันเนี้ยผมค่อนข้างเชื่อว่ามันไม่ได้นะแต่ก็ไม่รู้ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้นะครับนี่ครับก็คือผักทั้งหกชนิดที่เราจะมาทดลองกันในวันนี้นะครับถ้าอย่างนั้นอันดับแรกเราไปเตรียมน้ำสีแล้วจับแช่ไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะนี่ครับภาชนะทั้งหกใบของเราครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องทรงสูงทรงต่ำครับเพราะบ้านผมมีแก้วแค่นี้ครับ <laughs> เราพยายามหาแก้วทรงสูงเจอแค่สองครับเพราะว่าไอ้พวกผักที่มันยาวๆควรจะต้องใส่ทรงสูงใช่ไหมล่ะแล้วก็อันนี้ต้องใหญ่หน่อยเพื่อใส่เห็ดนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็มียังไงก็ใช้แบบนั้นได้ครับเพราะนี่คือการทดลองแบบบ้านๆไงครับไม่จำเป็นต้อง perfect ขอแค่ได้ผลก็พอใช่ไหมล่ะครับอ่ามาเรามาใส่สีผสมอาหารลงไปก่อนดีกว่านะครับซึ่งผมมองว่าพวกผักเราอะสมมติเป็นสีเขียวกับขาวใช่ไหมครับถ้าจะให้เห็นชัดที่สุดน่าจะต้องเป็นสีแดงเราใช้สีผสมอาหารสีแดงเลยนะครับเพราะถ้าเกิดใช้สีเหลืองสีเขียวมันจะใกล้ๆกันมันจะเป็นโทนใกล้ๆกันเราต้องโทนที่ฉีกไปเลยนะครับเสียดายนะครับที่สีผสมอาหารไม่มีสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินน่ะมันเป็นสีที่ไม่น่ากินเขาไม่ทำสีผสมอาหารกันนะครับน่าเสียดายมากเลยจริงๆถ้าใส่สีน้ำเงินนะมันเห็นชัดมากก็ไม่เป็นไรแดงก็แดงครับใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ใส่สีลงไปก่อนเลย ต้องใส่แบบเยอะๆหน่อยก็ได้เนาะมันจะได้เข้มๆเข้มข้นเลยนะ จะได้เห็นชัดๆชัดๆมากๆนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับอาจจะไม่ทำกันหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ใกล้เคียงแหละมันก็ได้แหละมันก็เป็นสีเหมือนกันนะครับถ้างั้นเรามาจับผักใส่กันไปเลยอ่ะแน่นอนครับอันดับแรกที่แก้วตรงสูงก็ต้องเป็นผักสูงๆก่อนนะครับเอาเป็นผักบุ้งแล้วกันนะครับนี่ครับเมื่อปลายมันจะมีรากอย่างนี้ครับหวังว่าครับหวังว่ามันจะสามารถดูดขึ้นมาได้จริงๆนะครับบึ้ม ซึ่งโอ้โหขนาดแก้วสูงแล้วยังไม่พอยังสูงมากแต่ไม่เป็นไรเราวางทิ้งไม่ได้ต่อมาครับจริงๆที่สูงมันเป็นต้นหอมนะแต่ต้นหอมมันตั้งสูงได้ผักชีผมเหี่ยวมากเลยใส่เป็นผักชีแล้วกันนะตรงนี้หรือไม่งั้นมันก็ลงพื้นหมดถ้าแก้วเล็กนะอ่ะผักชีนี่นะครับมันเริ่มเหี่ยวแล้วซื้อทิ้งไว้วันกว่าแล้วครับแล้วก็นี่มีรากแบบยาวมากอ่าถ้ารากมันดูดน้ำขึ้นไปมันต้องแดงมั่งเลยนะใช่ไหมล่ะอ่าใส่ลงไป บุ๋ม ต่อไปครับก็เป็นต้นหอมครับเช่นกันครับมีรากเหมือนกันอ่าน่าสนใจครับอันนี้ใส่ไปเลย บึ้มต่อไปก็จะเป็นผักที่เด็กทุกคนเคยทำครับผักกาดขาวครับก็ใส่ด้วยตอนแรกมาเปรียบเทียบผลกับตัวอื่นนะครับเนาะอ่ะใส่ลงไปเลย ปึ้งต่อไปครับกวางตุ้งใส่ลงไป ปั๊ม อ่าและอันสุดท้ายครับก็จะต้องเป็นเห็ดครับใส่มันทั้งยวงอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเห็ดกันก่อนนะครับอ่ะอ่านี่นะครับเห็ดชิเมจิขาวครับคือด้านล่างมันจะเป็นคือเห็ดที่ผมจำไม่ได้นะมันไม่ได้เป็นรากมันเป็นแบบเหมือนเหมือนประมาณเชื้อราอะไรประมาณนี้เลี้ยงเห็ดแต่ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ลองดูใส่ไปไม่มีปัญหาเนาะลองดูผลมันแล้วกันนะครับอ่ะใส่ลงไป บึ้ม จมไหมจมไหม อ่าได้อยู่โอ้เฮ้ยนี่ถ้าเกิดเห็ดเป็นสีแดงนี่ผมว่ามันสวยมากเลยนะไปทำอาหารนี่น่าจะแปลกน่าดูนะแต่ว่าเป็นเห็ดแดงผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างงี้นะครับเอออ่านี่ครับทั้งหกชนิดแช่น้ำไว้พร้อมแล้วครับอ่ะอันดับแรกมาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับที่เราใส่ลงไปนะนี่ตรงนี้เฮ้ยทำท่าเหมือนจะดูดขึ้นแล้วนะเห็นไหมตรงโคนๆเริ่มแดงๆนะครับเห็นไหมครับอ่าที่อันอื่นก็ตรงโคนนี้แดงไม่แน่ใจว่ามันแบบจุ่มน้ำไปโดนอะไรเงี้ยต้องรอดูเขาต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับ อ่านี่ตรงนี้ ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆที่เนี่ยพนี้เหมือนเริ่มดูดแล้วเห็นไหมอ่าเร็วจังเร็วจังอ่าดียังปกติครับแล้วดิหุยโอ้ว้าวเห็นผลทันทีเลยครับเห็นไหมอ่ะคือเมื่อกี้ใส่ปุ๊บผมก็หยิบกล้องมาให้ดูใกล้ๆชัดครับแดงเลยโอ้โหแป๊บเดียวครับไม่ถึงหนึ่งนาทีโอ้แสดงว่าเห็ดนี้น่าจะเห็นผลเร็วกว่าเพื่อนเลยนะครับส่วนตัวอื่นนั้นยังไม่เห็นนะครับตรงส่วนปลายปกติเห็นไหมตรงส่วนปลายยังไม่มีนะส่วนปลายยังสีเดิมอยู่นะสีเดิม มีแค่เห็ดครับแป๊บเดียวขึ้นหัวเลยโอ้โหเอาละครับเริ่มมีผลที่แตกต่างกันแล้วอย่างนี้ชอบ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 อ่ะก็ทำแบบตอนที่เราเรียนกันมาตอนเด็กๆเลยแล้วกันนะครับว่าเราต้องทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันดูดซึมซับน้ำขึ้นมาให้ใบมันเปลี่ยนสีนะครับก็ในวิดีโอนี้ผมทิ้งไว้สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับอีกสี่ชั่วโมงเรามาดูผลกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับแต่ตอนนี้เห็ดผมนำหน้าเพื่อนไปก่อนแล้วครับจะแดงหมดแล้วครับเนี่ยสี่ชั่วโมงนี้ไม่รู้จากสีขาวกลายเป็นสีแดงเหมือนหรือเปล่านะครับถ้าได้จริงนี่น่าสนใจมากครับเห็ดแดงโอ้โหเฟี้ยวเลยครับอ่ะโอเคเราทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนครับอีกสี่ชั่วโมงมาดูผลกัน อ่านี่นะครับผมเปลี่ยนใจว่าเอาเป็นสักทุกชั่วโมงดีกว่ามาอัปเดตให้เพื่อนดูเรื่อยๆทุกชั่วโมงนะครับนี่ตอนนี้ก็พาน้องจอยมาดูด้วยกำลังสนใจใหญ่เลยนะครับอ่ะมาดูครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเกิดอะไรขึ้นบ้างครับสำหรับผักบุ้งยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับตรงปลายก็ยังเหมือนเดิมนะครับผักชีเหมือนกันครับไม่เปลี่ยนเลยต้นหอมเหมือนกันครับ ผักกาดขาวเริ่มครับเนี่ยครับเริ่มมีวิ่งขึ้นมาบ้างครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะครับกวางตุ้งมีตรงโคนๆนิดนึงครับตรงปลายไม่มีอะไรเลยครับต้นเห็ดเราโอ้โห แดงปิดปัดไปหมดแล้วครับแล้วก็มันดูแบบเนี่ย มันหักไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับตรงนี้มันหักไปเนี่ยเห็นไหมครับก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นนะเนี่ยเริ่มแตกๆนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแช่น้ำแล้วเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวนี้ก็แตกเอออ่านี่ครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปผักของเราเป็นอย่างนี้นะครับยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากมีแค่เห็ดที่ชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปก็ชั่วโมงที่สอง สาม สี่ค่อยมาดูกันต่อนะครับ
กากเพชร
อะคะกากเพชรล่ะคะเย้โอเค
อยากโรยกากเพชรลงไปในผัก
ไป ว้าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ให้ผักเปลี่ยนสีเป็นสี
เดี๋ยวค่อย อ่ะชั่วโมงที่สองผ่านไปแล้วครับมาไล่ดูเหมือนเดิมครับสำหรับผักบุ้งยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับเฮ้ยเหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นเลยครับสำหรับผักชีนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังเขียวอืออยู่ตามลำต้นก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับต้นหอมก็เหมือนกันครับตรงปลายก็ยังไม่มีเปลี่ยนสีนะตรงลำต้นปกติเลยน่าจะสามารถแรกดูแล้วเหมือนจะไม่ได้แน่ๆเลยนะครับอ่ะต่อไปครับผักกาดขาวเราด้านในก็ยังเดิมๆอยู่ครับกำลังซึมขึ้นมาครับแต่ตรงส่วนปลายนี่เริ่มมีความชัดเจนแล้วครับสีเริ่มขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมอ่า ได้ผลแล้วครับต่อไปกวางตุ้งครับอืมอืม เออไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย ตรงใบไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับยังเป็นสีเขียวเดิมเหมือนเดิมอยู่เลยส่วนเห็ดไม่ต้องพูดถึงครับแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆเลยครับอ่ะนี่นะครับคือภาพรวมของชั่วโมงที่สองนะครับทิ้งต่อไปไปชั่วโมงที่สามและสี่นะครับรอดูต่อไปกันเลยยู อ่ะและชั่วโมงที่สามไปครับดูตอนภาพรวมๆนะ <laughs> ยังไม่มีความแตกต่างเลยอ่ะอันดับแรกผักบุ้งครับโอ้โห เดิมๆครับ ไม่มีความแบบวิ่งมาใดๆทั้งสิ้นเลยครับ อย่าบอกนะว่าเหมือนกันนะผักชี ผักชีก็เหมือนกันครับเป๊ะเลยตรงปลายตรงอะไรไม่มีการเปลี่ยนสีใดทั้งสิ้นเลยนะครับต้นหอม โอ้ เหมือนกัน ปลายไม่มีเปลี่ยนสีเลยครับ นะเฮ้ยนี่นี่ใช่ไหมใช่ไหมนี่ตรงนี้ครับไม่แน่ใจนะเห็นไหมไม่รู้ว่าแดงๆหรือมันดำหรือมันเป็นอยู่แล้วหรือไงไม่รู้นะครับแต่รวมๆยังมีครับตรงปลายยังเหมือนเดิมตรงปลายยังไม่มีการเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับต่อไปผักกาดขาวก็ใช่ครับนี่ อ่าเหมือนเดิมครับตรงเริ่มแดงหมดแล้วแต่ข้างในนี้ก็กำลังวิ่งขึ้นมายังน่าจะต้องอีกนานนะครับกวางตุ้ง อืม ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเหมือนเดิมเป๊ะเห็ดก็แดงขึ้นแดงขึ้นตอนนี้แบบฉ่ำมากเลยครับเหมือนแบบดูดน้ำอย่างรุนแรงน้ำแบบหัวเห็ดนี่ฉ่ำเลยครับหืมอ่ะและนี่ก็ชั่วโมงที่สามครับเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูกันครับตรงนี้มองด้วยตาเปล่านะรวมๆนะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งถึงสี่นะครับ <laughs> ดูครับผักบุ้งเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับผักชีเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับต้นหอมเหมือนเดิมเป๊ะครับจะมีก็อันนี้แหละครับผักกาดขาวนะครับที่พอจะมากขึ้นมากขึ้นเริ่มแดงขึ้นนะครับตอนแรกแดงแค่ฝั่งนี้จำได้ไหมครับตอนนี้ฝั่งนี้เริ่มแดงแล้วเห็นไหมอ่าเริ่มมากขึ้นครับกวางตุ้งเหมือนเดิมเป๊ะครับมีรู้สึกเริ่มใบเริ่มเหี่ยวขึ้นนะครับจริงๆมันน่าจะดูดน้ำขึ้นไปเนาะแปลกจังเออตรงนี้ข้างในอ่อนลงไหมก็อ่อนอยู่แล้วเนาะถ้ามันดูดเป็นสีไปมันต้องแดงนี่มันไม่แดงนะครับเอ้ยนี่นี่นี่ข้างในตรงนี้นี่มีแดงขึ้นมาไม่แน่ใจว่าน้ำกระชอกว่ามันกำลังดูดขึ้นไม่รู้นะครับอาจจะต้องทิ้งไว้ต่อเนาะแล้วก็เห็ดก็แดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้แบบฉ่ำน้ำมากๆแล้วครับดูนี่เห็นไหม เนี่ยคือแตะแบบ นี่นิ้วชุ่มฉ่ำเลยอ่ะอ่านั่นแหละครับคือสี่ชั่วโมงผ่านไปยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับถ้างั้นผมเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับเรายึดที่ผักกาดขาวก่อนแล้วกันครับผมจะรอไม่รู้ว่าจะกี่ชั่วโมงห้า หก เจ็ด แปด เก้าหรือสิบชั่วโมงนะครับเอาให้ผักกาดขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งใบเลยเหมือนที่เราเคยดูการทดลองแบบสมัยก่อนนะนะเนี่ยเหมือนอย่างอันเนี้ยแดงเป็นหย่อมๆยังไม่ทั้งใบครับเรารอให้ผักกาดขาวเนี่ยเป็นแดงแบบแป๊ดให้มันเป็นสีสวยทั้งใบก่อนเลยแล้วกันนะครับถึงตอนนั้นเราค่อยมาดูอื่นกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เห็ดเนี่ยชัดเจนได้แน่นอนครับอันอื่นต้องรอดูต่อไปเนาะการติดตามผลทุกชั่วโมงก็จบแค่นี้พอเดี๋ยวที่เหลือมาตอนที่มันแบบเสร็จแล้วเลยกี่ชั่วโมงไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยบอกตอนนั้นนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้สี่แล้วนะน่าจะสักแปดชั่วโมงแน่เลยสงสัยโอ้โหตายทำกันทั้งวันคลิปหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูผลกันครับ น่าจะแล้วแหละก็นี่ก็แปดชั่วโมงเข้าไปแล้วครับโอ้โหนี่ฟังเสียงข้างนอกนะ เห็นไหมครับ ทำกันยันมืดเลยทีเดียวครับอ่ะเรามาดูผลกันครับโอ้โหเราเริ่มที่ปลายใบของแต่ละอันกันเลยนะครับนี่ผักบุ้ง เขียวขจี ไม่มีแดงแม้แต่น้อย ไม่มีแดงเลยครับในน้ำในก้านอะไรนี่ มันแดงแค่ตรงส่วนที่โดนน้ำอย่างเดียวจริงๆครับมันไม่ได้ถูกดูดเข้าไปเลยแม้แต่น้อยนะครับเหมือนกันครับผักชี ก็ไม่แดงเลย ยังเหี่ยวเฉาเหมือนเดิมด้วยครับเนี่ยการมีรากนี่ไม่ได้ช่วยดูดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับต้นหอมก็เฉกเช่นกันครับนี่ นะไม่เป็นไรเลยก็จะมีผักกาดขาวเรานี่แหละที่อยู่คงกระพันครับนี่แน่นอนดูครับโอ้โหขึ้นไปแดงอย่างนี้เลยนะกวางตุ้งก็อ่าผมเห็นครับเห็นนิดนึงครับนี่ครับ มีจุดแดงๆขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหมนิดเดียวเท่านั้นครับส่วนด้านบนตรงเนี้ยมันจะเป็นสีจางๆนะมันไม่ได้เป็นสีแดงนะครับเป็นสีเขียวอ่อนๆนะตรงเส้นกลางที่เป็นขาวๆเนี่ยมันก็ไม่แดงเลยนะครับอืมไม่ได้ไม่มีครับไม่เลยครับจะมีก็นี่ครับเห็ดโอ้โหชุ่มขึ้นชุ่มขึ้นเลยนะครับแปดชั่วโมงเหมือนแบบเห็ดปลอมอะไรอย่างนี้เลยอะดูน่ากลัวจังเหมือนเห็ดพลาสติกอะไรเงี้ยครับอุ้ยไม่กล้ากินแล้วเนี่ยตอนแรกกะว่าจะเอาไปลองผัดกินดูโอ้ดูไม่กล้ากินแล้วชุ่มฉ่ำน้ำมากเลยเนี่ยครับดูนี่ นี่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 ดูนะตรงนี้เมื่อกี้ผมบีบนะดูนะ นี่เห็นไหม โอ้โห มันซึมซับน้ำได้ดีมากเลยครับเห็ดเนี่ยอ่ะนี่พอแล้วครับผมเอาแค่นี้พอแล้วครับจบแปดชั่วโมงแล้วครับการทดลองกับผักของเราเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นไงครับเหนือความคาดหมายไหมครับจริงๆนะตามหลักสูตรที่เรียนหรือตามเว็บไซต์อะไรลองเข้าไปอ่านดูดิครับเขาบอกว่าทิ้งผักไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ได้แล้วครับนี่ผมล่อไปแปดนะครับผักกาดยังไม่แดงทั้งใบเลยแค่ว่าเกือบๆทั้งใบเท่านั้นนะครับส่วนผักอื่นนี่แทบไม่ได้เลยครับมีแต่เห็ดอย่างเดียวครับโอ้เออแปลกมากครับทำไมถึงต้องเป็นผักกาดขาวครับเพราะตัวสีของมันเหรอครับมันเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีผักไหนที่สีขาวอีกอะกระหล่ำก็เป็นเขียวอ่อนๆใช่ไหมขาวหัวไชเท้านี่เหรอหัวไชเท้าก็มาจากหัวโอ้เออไม่รู้นะครับแต่ถ้าที่มาทดลองในวันนี้นะครับผักสีเขียวชนิดอื่นนี่ไม่ได้เลยครับได้แต่พวกอะไรที่เป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นเห็ดชิเมจิขาวหรือว่าผักกาดขาวนะครับแสดงว่าสีของพืชน่าจะมีผลนะบางทีสีเขียวมันอาจจะไม่รับสีอื่นเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวสามารถดูดเพื่อเปลี่ยนสีได้มั้งนะมั้งนะครับเดานะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมพยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับเจอข้อมูลแค่ว่าที่ผักกาดขาวมันเปลี่ยนสีได้เอาพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับก็คือเหมือนปกติเวลาเราปลูกพืชอะเรารดน้ำอะพืชมันก็ดูดน้ำมาหล่อเลี้ยงทั่วทั้งใบไงครับแต่ทีนี้น้ำมันไม่ได้เป็นสีใสไงดันเป็นสีแดงมาเลยมองเห็นขึ้นมาแค่นั้นเองครับแต่อันอื่นเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมสีไม่ขึ้นไปหรือว่ามันไม่กินแล้วหรืออะไรทั้งที่รากก็ยังอยู่หมดเลยนะทั้งผักบุ้งต้นหอมผักชีนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับเนี่ยแต่เห็ดนี่น้ำหน้าเพื่อนเลยใส่ปุ๊บแดงขึ้นปั๊บเลยทันทีครับเพราะว่าเห็ดมันก็เหมือนคนละสปีชีส์กับผักกันเนาะมันคงมีลักษณะพิเศษเฉพาะของมันนะครับแต่ก็นะครับวิดีโอนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการมาต่อยอดสิ่งที่เราเคยเรียนมาในอดีตนะครับผลออกมาก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับดูดิผมรอจนใส่ชุดนอนจะเข้าห้องนอนแล้วนะเนี่ยแปดชั่วโมงเต็มๆนะครับไม่ได้เลยครับดูไม่ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดอยากทดลองอะไรก็ต้องเป็นผักกาดต่อไปนะครับก็ว่าอยู่นะครับว่าทำไมทุกการทดลองเกี่ยวกับผักเปลี่ยนสีเนี่ยผักกาดอย่างเดียวเลยไม่มีการทดลองใช้อื่นเลยเพราะอย่างอื่นมันไม่ได้ไงนะโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอ่าโอเคก็ได้หายสงสัยกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เจ๋งๆที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับวันนี้ก็ได้กระจ่างขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับไม่แน่อาจจะทำ อี พี สอง สาม สี่ ต่อไปนะครับอาจจะเอาผักชนิดอื่นมาลองแช่ดูว่าอะไรที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับยังไงเพื่อนๆมีไอเดียอะไรเจ๋งๆลองคอมเมนต์บอกได้นะครับเพื่อนึกชื่อผักอะไรที่มันน่าจะสามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้ก็ได้นะผมอาจจะทำเป็น อี พี สอง ก็ได้ถ้าเกิดเจอผักที่มันน่าสนใจแล้วมันอาจจะทำได้จริงๆนะครับโอเควันนี้เพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ ง่วงมากเลยขอตัวไปนอนก่อนนะครับโอ้ยเป็นคลิปวิดีโอที่ทรหดมากครับรอมาตั้งแปดชั่วโมงครับโอ้แค่แปดชั่วโมงเองทีคลิปอื่นๆนะรอหนึ่งเดือนรอหนึ่งปียังรอได้เลยใช่ไหมเออนะอ่ะโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับนะครับสวัสดีครับนอนมาตรงเนี้ยแหละ